กับผมพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วนะครับผมมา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 นะครับ
มาปล่อยปลากัน
ปล่อยปลากันนะครับผมปลา
ให้ปลามันเยอะกว่า
เขากินอยู่แล้วงามแรงมาเขาจะยากพอได้ง่าย
ปลามันก็เต็ม
เป็น
ซื้อหัวอาหารมาให้มันกิน
หมื่นตัวนะครับผมปลาปลาปลา
คือพิษตัวนั้นตัวนี้ตัวนั้นมัน บ่ได้กะ
ปล่อยปลาก่อนปล่อยปลาก่อน
ทีนี้ไว้
เอาเยอะ
เออกิน เออมันไม่ค่อยเอาลูก
เออ
กินแล้วเข้ามันทุกกับป่านะป่าเนี่ยมันจะจังลูกกินพอดี
เนี่ย เออ เอาดิ เอา เดี๋ยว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 
ใช่กันที่ไม่นี่แหละ
เออลูก
เอาลงมาสักก้อน
ปล่อยปล่อยงั้นเลยเหรอ แกปล่อยในสระเลย
เอาไปไป
เอามีดมาไป
เออ
โอ้ลูกเครียดเห็นเนาะ
ต้องการอะไร
อะไรเตรียม
ต้องการอะไรอีก
เตรียมเตรียมเตรียมเอามีด
ที่คือมันเรา
นะครับหลายหมื่นตัวนะครับผมหลายหมื่นตัว
ไม่ใช่หลายหมื่นตัวเนี่ยต้องมีหลายพัน
โอ้โหนะครับ
แต่เต็มเลย
หลายหมื่นตัวหลายหมื่นตัว
เนี่ยปะไว้เนี่ยมันลูกเราไปมาเขาซื้อหัวอาหารมามันก็น่าจะง่ายอยู่ว่าไอ้สิอ๋อ
ครับผมพ่อแม่พี่น้อง วันนี้นะครับ หลายหมื่นตัวนะครับเกือบจะแสนตัว นะครับ อันนี้คือกระปุกหนึ่งกระปุกก็ร้อย ร้อยกว่านะครับร้อยกว่าตัวกระปุก ตัวนี้เป็นปลานิลกับปลาอะไรนะปลากระบอกก็เปล่า
ปลากระบอก
ปลากระบอกกับปลานิลนะครับปล่อยลงบ่อนี้นะครับผมบ่อนี้เพิ่งจะรื้อ ได้ปีนี้เองนะครับบ่อนี้ ปีนี้เองปีนี้เอง อันนี้หลายหมื่นตัวนะครับกำลังจะลงแล้วนะครับหลายหมื่นตัว เอาแล้วนะครับปล่อยไปแล้วถุงหนึ่งนะครับถุงหนึ่งก็ เกือบเกือบสองร้อยตัวนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเอาแล้วลงไปแล้ว เอาไปแล้วนะครับ
เขาใหญ่นะลูกนะเขาใหญ่เขา
จะได้กินได้ทาน
เออได้กินได้ทาน
จะได้สบาย
ว้าวออกไปแล้ว
เอาแล้วออกไปแล้วนะครับผมสามถุงรวดนะครับสามถุงรวดนะครับผม เกือบสองร้อยตัวนะครับถุงละเกือบสองร้อยตัว สี่ถุงแล้วนะครับผมอ่า
แม่ดมมีอาหารเยอะแยะอยู่นี่นะ
เออมีอาหารเยอะแยะนะครับผักบุ้งก็มีนะครับผักกระเฉดก็มีนะครับผม
มันน่าจะกินนะ
เออ
กินไหมลูกมัน
กินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงมัน มันก็เป็นหนึ่งอาหารมันชั้นดีเลยแหละลูกเอ้ยนี่นะ
ไป
ตอนนี้นะครับเกือบแสนตัวนะครับวันนี้นะครับผม
ไป ไป ไป
อ่า
ไป
อ่ะ
ผักบุ้งอ่ะเต่าก็เคยกิน
เหรอเคยกินเหรอ
เต่าก็กินผักบุ้ง
อ้าวทำไมรู้ฉลาดจังเลยวะเจ้านี่
ก็ย่าบอกว่า
ลอยแล้ว ดีใจแล้วลอยแล้ว
ถุงละสองร้อย
ผักบุ้งเป็นอาหาร
โอ
ถุงละสอง้ร้อยตัวนะครับ
ดีใจแล้วดีใจแล้วป้าดีใจแล้ว
ร้อยกว่าตัว โอ้ยเป็นฝูงเลยนะครับพี่น้องโอ้ยเป็นฝูงเลย
โอ้ ดีใจแล้ว
อ๋อ
ขนาดยังเห็นชัดๆเลย
ตัวโต เป็นสุบฝูงเลยตัวตัวโอ้ยเยอะแยะเลย
ดีใจ
ไอ้ปลาว่าเยอะ
วันนี้นะครับโอ้ยหลายหมื่นตัวนะครับผมก็จะลงโอ้หลายหมื่นตัว
หลายหมื่นตัวเลยวะ มันไม่ใช่
เอาละนะครับผมให้น้องหลายหมื่นตัวนะครับผม เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศ อืมโคกหนองนาโมเดลเรานะครับผม
ไปลูกไป
อืม
มาสวยงาม
ไปเรื่อยๆ
ก็ตาย
อยู่นั่นแหละแล้วก็จะเรียงลงให้เอง หลายหมื่นตัวนะครับผมร้อย
ป้าดีใจแล้ว
ดีใจแล้วลูกผูกลูกลูกปลาดิเป็นโอ
ถุงละ ถุงละร้อยสองร้อยตัวโอ้้
สุดยอดสุดยอด
อืม
ปลาอยากจะปลาแข็งนะ
ถุงละร้อยสองร้อยกว่าตัวโอ้โห
ไปลูกไปไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้วหลั่งลงไปแล้ว
โอ้ ดีใจไว้ดีใจไว้ได้น้ำใหม่ดีใจ
หลายหมื่นตัวนะครับวันนี้หลายหมื่นตัว
โอ้เดี๋ยว
ใ
เป็นปลานิลกับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ
ปลากระบอกนะครับพี่น้องปลานิล
มันดีใจหมดเลย
ฮะ
กับปลากระบอก
มีปูด้วยลูกเป้เบ้ยมีปูด้วย
เนี่ยมีปูนาด้วย
ฮะ
มีกระปูเป้มีกระปู
เออ มีกระปูนาด้วยนะครับหลายหมื่นตัวนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ไปลูกไปไปไปลูกเอ้ย
มันอยู่ไหนเหรอ
มาอยู่ที่ใหม่แล้วลูกเด้ออยู่ที่ใหม่ ที่กว้างกว่าเดิมอีกลูกเอ้ยเท้าง่ายเท้าหยัง
อืม
ไป
เดี๋ยวจะจับแกไปกวน
เก็บไปคั่วกินมาลูก
ได้
ใช่
ถ้ามันใหญ่เดี๋ยวจะไปกวดกินเลย
ไปคั่วเลยบ่เปรมคั่วกินเลย
กวดเลย
โอ้ยพูดคือเปรมนะพูดคือคือ
โอ้ ไป
ไปนะครับผมวันนี้จัดลงนะครับหลายหมื่นตัว
โอ้เป็นหมู่เป็นหมู่แล้วทีนี้
แล้วมันก็จะตาย
อ่าเป็นหมู่เป็นหมู่ไปเลยนะครับพี่น้องหลายหมื่นตัว
ไปลูกไป
โอ้โหถุงละสองร้อยกว่าตัวนะครับผมถุงละถุงละ
เนี่ยปลาดีใจแล้วเนี่ย มันจะไปงับผักบุ้งแล้ว
รับรองเลยนะครับ
ใช่ไหม
ได้
คุณภาพนะครับ
นี่ไงผักบุ้งเนี่ย
ผักบุ้งก็มีเปรียบเว้ย
อืม
บ่อนี้ลึกแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับบ่อ
ปลามัน
โอ้เขาทาขนาดเลยป่าทีนี้
ลึกแล้วก็บ่อใหญ่ด้วย อือหือเป็นฝูงเป็นฝูงนะพ่อแม่พี่น้องนะไม่ใช่
ลูกไปตั้งไกลหนู
ไก่พี่เปรม
มันธรรมดานะ
ไกลมาก
ว้าว
เป็นฝูงเลย
ตอนนี้ก็โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าย
อืม
ทำไมอ่ะ
น้ำเล่นเลย
ใช่ไหม
อือ
ไปลูกไป
ฝูงละสองร้อยกว่าตัว
ว่ายน้ำเลยว่ายน้ำเล่นแล้ว
มันว่ายน้ำเลยเปรมเอ้ย ไป
ว่า กินผักบุ้งไวๆจะได้โตไวๆ
อยู่ที่ใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม
ปล่อยอย่างเดียวนะครับผมปล่อยอย่างเดียว
เดี๋ยวย่าจะไปซื้ออาหารมาให้มันกินเป็น
อืม
เออย่ามันน่าจะกินนะ
กินดิ
เอากล้วยเอากล้วยไว้ลองก่อนเอากล้วยไว้ลองก่อน
ฮะ โอ้ยพวกนี้ก็เหลือเฟือแล้วอาหารเนี่ย
แล้วตอนมีย่าไหม
เอากล้วยมาด้วย
เอาไป
เอาอาหารมาด้วยมันมันตัวเล็กมันน่าจะดูแลรักษามันดีๆหน่อยหนึ่ง
ไป
เออ
ต้องหัวอาหารมาให้กินก่อนแล้ว
เออเอาหัวอาหารมา
คิดว่ามันจะกินน่าจะกินหมด
เออหมดแรง
กินผักบุ้งใช่ไหมเปรม
ได้ผักบุ้งมีประโยชน์
ว้า
ผักกระเฉดก็กินผักบุ้งก็กิน
ว
เอาก็กิน
ว้าวดูดิเปรม
นะครับผม
ว่า
อันนี้พอคิดเป็นเงินแล้วเป็นหมื่นนะครับผมพ่อแม่น้องนะคิดเป็นเงินแล้วเป็นหมื่น
เปรมดูดิเปรม
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ปล่อยมาเยอะโคตร
จะไม่ตายไหมเนี่ย
เอาลงเอาลงเดี๋ยวฟื้น
ไม่ตาย
อาย่ามาแล้วเฉยเลย
ไม่ตายตัวนี้นะ
ตาตาย
เอาเอาเดี๋ยวฟื้นเอาลงก่อน
ตาตาย ย่ามารับแล้วนะ
เออไปไปไปเออเอาลงก่อน
ครับครับ โอ้ไม่ตายแล้วตายแล้ว มันอยู่ข้างนอกเห็นไหมมันอยู่ข้างในป่า
เนี่ย
ตายแล้วมันอยู่ข้างนอกถุง
เอาเหรอมันอยู่นอกสูง
เออมันอยู่ในมันมีสองถุงซ้อนเนาะ
โอ้ นี่ไงยังเหลืออยู่ตอนนี้
ไหน
โดดดิกดอกดิกดอกดิกดอก
ไปลูกไป
หลายหมื่นตัวนะครับผมแห่แสนนะ วันนี้นะครับผม้
โอ บ้านนี้ในน้ำก็อีปากเลย
โอ้ยบอนบุยบายบุยบายเยอะเลยนะครับผมพี่น้องเออ
ไป
บอนบุยบายบุยบายเลยนะครับผม อือ หลายหมื่นตัว
ไปลูกไป เอาง่ายพาวอย่างเลยลูกเด้อ
อ๋อครับหลายหมื่นตัว โอ้โห ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ เขาได้น้ำปรับสภาพ
มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะว่า
โอเค
มันน่าจะปรับสภาพน้ำได้แล้ว
อ๋อ
บ่ได้มันก็ค่อยว่ากัน หมดยัง เอาคุณหมดเร็วแท้
หมดเร็วเลยเนาะ
เอา ไปแค่นี้เองเนี่ย
เออ
ซื้อภาษีสักสามสี่สิบถุงเลย
แค่นี้ โอ้
หาเงินกัน
แค่นี้ก็หลายหมื่นตัวแล้ว
ถ้าถูกหวยลอตเตอรี่เนี่ยโอ้ยจะซื้อมากกว่านี้เลย
เออ
หวยก็ยังไม่ถูกเลย
เอาถูกหวยเอายังเหลืออีกนะ
ไหน
เดี๋ยวถูกหวยรางวัล
ตัวเองไปเอาไม้นะยาวๆนะมาให้เนี่ย
ที่หนึ่งนะครับเอาไม้ยาวมาทำอะไร
เอามาค่ะสิเออ เอาไม้ออก
ขอจะจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมติดตามช่วงต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ